สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีทุกคนทุกท่านนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนช่องของเราด้วยนะครับ นี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาพูดคุยประเด็น การอนุบาลลูกไก่นะครับ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุประมาณ สาม สัปดาห์นะครับ ว่ามีวิธีการยังไงนะครับทำอย่างไร แล้วก็ อัตราการตายนะครับ อัตราการรอดเนี่ยนะครับ เท่าที่ ผมได้ลองเลี้ยงดูนะครับ มีเยอะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับ ครับการเกิดของลูกไก่นะครับในฟาร์มของผมนะครับ ไม่ได้เกิดแบบธรรมชาตินะครับท่านผู้ชม ลูกไก่ทั้งหมดนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ จะเป็นการนำไข่นะครับ ของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยนะครับ ไปเข้าตู้ฟัก นะครับ เก็บเข้าตู้ฟักเนี่ยทั้งหมดหนึ่งรุ่นนะครับเรียกว่าหนึ่งรุ่นนะครับ ก็จะเก็บเข้าตู้ฟักพร้อมกัน นะครับ ระยะการเกิดนะครับ แต่ละรุ่นเนี่ยก็จะไม่ห่างกันแน่นอนนะครับ ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง วัน แต่ละหนึ่งรุ่นจะมีกี่ฟองก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชม ก็จะฟักออกมานะครับ อัตราการเกิดก็จะใกล้เคียงกัน นะครับถือว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันนะครับในหนึ่งในหนึ่งคอกนะครับ แล้วก็จะอนุบาลนะครับ วิธีอนุบาลก็คือ ตั้งแต่เกิดปุ๊บนะครับ ฟักออกมาแล้วก็ต้องไปดูแลนะครับ บางตัวฟักออกมานะครับ จากเครื่องฟักเนี่ย นะครับ อาจจะมี ขาพิการนะครับ หรือว่าปีกอะไรขาอะไรไม่สมบูรณ์นะครับ เราก็ต้องดูแลเขานะครับ นะฮะบางตัวก็สมบูรณ์นะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ อัตราการเกิดก็คือ ถ้าไข่ประมาณหนึ่งร้อยฟองนะครับท่านผู้ชม ไข่หนึ่งร้อยฟองนะครับ ก็จะเกิดประมาณแปดสิบฟอง นะฮะฟักออกมาแปดสิบฟองนะครับ ทีนี้นะครับ พอเราได้ตัวฟักออกมาปุ๊บแปดสิบฟองนะครับ มันก็จะมี พวกที่ไม่สมบูรณ์อีกนะครับ ไม่สมบูรณ์อาจจะเป็นขาผิดรูปหรือว่า ปีกหางอะไรแล้วแต่นะครับ ตัวเล็กบ้างนะครับ บางตัวก็ตายก็มีนะครับ ไม่สมบูรณ์นะครับ ตัดไปอีกประมาณห้าตัวนะครับท่านผู้ชม ก็จะเหลือประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในหนึ่งรุ่นนะครับ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับวิธีอนุบาลของเราแล้วนะฮะว่าแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ มีปัจจัยอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะครับ อย่างแรกที่ผมสังเกตเห็นนะครับ สังเกตได้ก็คือ เรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับท่านผู้ชม เราต้องรักษาอุณหภูมินะครับให้ไก่เนี่ย ให้พอเหมาะนะครับ ไม่ร้อนเกิน ไม่หนาวเกิน นะครับ ไม่ชื้นเกิน โดยเฉพาะความชื้นเนี่ยสำคัญมากนะครับ อันที่สองก็จะเป็นเกี่ยวกับ อาหารนะครับ ซึ่งอาหารเราไม่น่าเป็นห่วงอยู่แล้วนะครับ อาหารแล้วก็ใช้เป็นอาหารไก่เนื้อนะครับ แล้วก็ผสมปลายข้าวแค่นั้นเองนะฮะ ก็มาให้แบบนี้นะครับ ทุกวันทุกวันนะครับ บางทีก็จะอาสับสับหญ้าหวานก็ได้นะครับ มาให้เขาจิกเล่นเขี่ยเล่นนะครับ เพื่อ ลดความเครียดของเขานะครับ เพราะว่าตามธรรมชาติของไก่ใช่ไหมครับ พอฟักออกมาปุ๊บนะครับ แต่ละรุ่นเนี่ยนะครับ แม่เขาก็จะดูแลนะฮะ ก็จะพาไปคุยไปเขี่ยหาตามป่าตามอะไรไปนะฮะ แต่ว่า เนื่องด้วยนะครับ เราต้องการลูกไก่ที่มันมีขนาดเท่ากันนะครับ มีอายุใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นเราต้องจำเป็นเอาเข้าตู้ฟักนะครับ นะฮะ วิธีอนุบาลนะครับ รุ่นนี้ประมาณสองสัปดาห์นะครับท่านผู้ชม ไก่ของผมเนี่ยจะเปลี่ยน นะครับ ทุกรุ่นทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์นะฮะ เพราะว่าวิธีเก็บนะครับ เก็บไข่จากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยจากรังมาเนี่ยนะครับ เก็บเข้าตู้ฟักไปทุกสัปดาห์นั่นเองนะฮะ เราก็จะได้ลูกไก่อายุห่างกันนะครับ ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็จะเป็นรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สอง อนุบาลไว้นะครับ นะก็ให้อาหารไก่นะครับ ในตอนเช้าก็คือวิธีดูแลนะครับ หลายๆคลิปผมก็ได้ทำไว้แล้วแหละนะครับ หลายท่านคงน่าจะรู้ดีนะครับ เพราะว่า สิ่งเหล่านี้นะครับ ก็หลายคนนะครับทำมานานแล้วนะฮะ ถ้าคนไหนยังไม่รู้นะครับ ก็สามารถ ดูคลิปนะครับ แล้วก็ลองไปปรับใช้ดูได้นะครับ พื้นนะครับก็จะมีแกลบนะครับ มีแกลบรองนะครับ เพื่อดูดซับเอาความชื้นนั่นเอง รุ่นนี้นะครับ หนึ่งสัปดาห์ ครับ อายุห่างกันประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็จะตัวเล็กลงมาอีกนะฮะ บางตัวก็ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะฮะ เนี่ยยังนอนอยู่นะครับ ยังอาบแดดอยู่ ตัวเล็กเนี่ยจะตายค่อนข้างบ่อยนะครับ อาจจะวันละหนึ่งตัวก็ได้นะครับท่านผู้ชม วันละตัววันละสองตัวนะครับ เราต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ เล็กนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าแสงแดดมันส่องนะครับ นะฮะ หนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นหนึ่งรุ่นสองนะครับ รุ่นนี้ก็จะโตกว่านิดนึงนะครับ ก็จะกินอาหารที่มันเยอะกว่า นะครับ แล้วก็มีความอยากรู้อยากเห็นมากกว่านะครับ พอสองสัปดาห์ปุ๊บนะครับ ปีกเขาก็เริ่มขึ้นมาแล้ว หางก็เริ่มมีทีนี้ ปัญหาที่ตามมาก็คือ การจิกปีกนะครับ การจิกก้นนะครับ จะทำให้ไก่ของเราเนี่ยเป็นแผลได้ เพราะฉะนั้น วิธีการก็คือนะครับ หายามาทานะครับ หายามาทาหรือว่าแยกไก่ของเราออกไปนั่นเองนะฮะ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บนะครับ ถ้าได้จิกหนึ่งตัวปุ๊บนะครับ ตัวที่สองตัวที่สามก็จะตามมานะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ ก็คือแยกมาจากคอกนู้นนะครับสัปดาห์ที่สามนะครับเนี่ย ก็โดนจิกนั่นเองนะก็เลยแยกมาอยู่กับน้องนะครับ เนี่ยรุ่นนี้ก็เริ่มโตนะครับ เริ่มมีหางเริ่มมีปีกแล้ว นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ แข็งแรงนะครับ เนี่ยฮะเขาก็จะวิ่งแบบนี้นะครับ การให้อาหารเนี่ยจะให้เช้าแล้วก็เย็นนะครับท่านผู้ชม ให้เช้าแล้วก็เย็นนะครับสองมื้อแค่นั้นเองนะฮะมื้อเที่ยง มื้อเที่ยงถ้าใครทุนเยอะใครเลี้ยงอยากให้มันอ้วนเร็วโตเร็วนะครับ ก็ให้ได้ ครับ แต่ผมจะให้แค่เช้ากับเที่ยงนะครับ เพราะว่า ฝึกเขาไว้ตั้งแต่เด็กนะครับโตขึ้นเขาจะได้ชินนะครับ เพราะว่าการให้อาหารในฟาร์มเนี่ยนะครับ จะให้ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนั่นเองนะครับเขาก็จะได้ชินไปนะครับ เนี่ยนะฮะมันต่างต่างจากให้แม่ไก่เลี้ยงเองนะครับมากนะครับ ต่างมากนะครับ เพราะว่าอัตรารอดเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ผมเคยเลี้ยงแบบไม่เอาเข้าตู้ฟักนะครับ ให้แม่ไก่ฟักเองนะครับ สมมติรังหนึ่งนะครับ ฟัก ไข่เนี่ยสิบฟองนะครับ เกิดประมาณเจ็ดฟอง อีกสามฟองก็เสียไปทีนี้ให้แม่ไก่เลี้ยงเองอีกนะครับ ก็อัตราการตายก็สูงกว่านะครับ รอดค่อนข้างที่จะเหลือประมาณ สองถึงสาม ตัวแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น เลยหาวิธีใหม่นะครับ ก็คือ เทียบกันแล้วนะครับ อัตราการรอดวิธีอนุบาลเนี่ยใส่กรงแบบนี้เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ นี่ฮะ นะครับบางคนไม่มีตู้ฟักนะครับ ก็ใช้วิธี ให้ ให้แม่ไก่ฟักก็ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์เนี่ยก็ หาวิธีแยกแม่ไก่จากลูกไก่ได้เลยนะครับ แล้วก็เอามาอนุบาลแยกต่างหากนะครับ นะฮะเขาก็จะแตกตื่นนิดนึงนะครับ ขณะกำลังกินอาหารอยู่นะครับ ก็มี มีน้ำนะครับ มีน้ำมีอาหารนะครับ มีแกลบ นะครับ ในส่วนของกลางคืนนะครับ วิธีอนุบาลกลางคืนก็คือ เปิดไฟให้ นะครับ เปิดไฟสร้างให้อุณหภูมินะครับ เพื่อให้ความอบอุ่นนั่นเองนะฮะ ผมก็จะเอาไฟลงมาให้นะครับ แต่ตอนนี้ตอนกลางวันนะครับ ก็ปล่อยปกตินะครับ ให้เป็นอุณหภูมิปกตินะครับ ทำความสะอาดนะครับ คอกนะครับ เปลี่ยนแกลบทุกสัปดาห์หรือว่าสามวันหนึ่ง หนึ่งครั้งก็ได้นะครับ ทำความสะอาดเพราะเป็นการ ป้องกันเชื้อโรคเนาะนะครับ บางทีมันอาจจะสะสมนะครับ ในแกลบในอะไรของเรานะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนทุกสัปดาห์ก็ได้นะครับ อย่างต่ำนะครับ น้ำดื่มเนี่ย สองวันเปลี่ยนหนึ่งครั้งนะครับ หรือว่าเปลี่ยนวันละครั้งก็ได้ นะฮะ นะครับ วิธีการก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการอนุบาลอัตราการเกิดการตายนะครับ หนึ่งร้อยฟองนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ ได้ประมาณไก่เจ็ดสิบตัวแล้วกันนะครับ ไม่เคยได้เต็มร้อยสักทีนะครับท่านผู้ชม อยู่ประมาณเจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ก็จะเหลือ ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าระหว่างที่อนุบาลไปเนี่ยนะครับ ไก่ป่วยไก่เจ็บไหม ไก่ตายไหมนะครับ แต่ถ้ารอดไปเยอะนะครับ ถ้าเราดูแลดีนะครับ อัตราการรอดเนี่ยก็สูงนะครับ สูงพอสมควรนะฮะ แต่มีบางรุ่นนะครับที่แข็งแรงจริงๆนะครับ ได้เยอะจริงๆก็มี นะครับ ขึ้นอยู่กับหลายอย่างนะครับท่านผู้ชม แต่ไก่แต่ละรุ่นอากาศ ช่วงนะครับ หลายอย่างนะครับ บางทีอาศัยดวงด้วยก็มีนะฮะ ต้องรอลุ้นต้องให้เรียกว่า ดูแลนะครับ มีการดูแลเขาอย่างดีนะครับ แต่ละรุ่นก็จะกินอาหารนะครับ ในตอนเช้าๆนะครับ บางตัวก็ไม่ค่อยกินนะครับ ก็ต้องไปดูอาการอีกทีนะครับ ว่าเพราะอะไรนะฮะ ครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ ให้การรับชมช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีนะครับ ถ้าให้ข้อมูล ผิดพลาดนะครับ หรือว่าไม่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบ นะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ